เรื่องกรณีตะลุงคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่ไปใส่จีวรแล้วก็ทำทีพิการหลายท่านคงเห็นภาพและลองย้อนให้ดูหน่อยก็ได้คนนี้ชื่อว่านายนิพนธ์เนี่ยครับอุปถัมภ์พิทยาอายุเนี่ยหกสิบห้าปีคุณผู้ชมครับลักษณะการเดินเหินของเขาเนี่ยคุณผู้ชมคงจำได้มีภาพแบบไม่เบลอไหมถ้ามีไม่เบลอเอาไม่เบลอเลยเพราะจะต้องให้สังคมได้เห็นหน้านะฮะคนแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องไปปิดหน้าฮะมันไม่มีการกระทบสิทธิ์อะไรทั้งนั้นเพราะคนดีๆจะโดนไอ้นี่หลอกเปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะแล้วก็เดินทำทีอย่างนี้ผมว่าคุณผู้ชมเห็นแหละในโซเชียลมีเดียเนี่ยแชร์ตาลุงคนนี้เยอะมากเห็นไหมฮะแล้ว acting หรือการแสดงของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าใส่ดนตรีจังหวะแรปโยเข้าไปนี่ได้เลยนะฮะเปิดเสียงไหมมีเสียงไหม เปิดเสียงขึ้นมาหน่อยฮะ นี่มีมุมอื่นๆด้วยใช่ไหมลองเปิดประมวลขึ้นมาเลยฮะอย่างรวดเร็วจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนายนิพนธ์เนี่ยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะแกไปโดนควบคุมตัวและดูเหมือนกับยังปากดีนะฮะก็คือมีการเถียงกับทางเจ้าหน้าที่ไม่ยอมจะสึกมันมีภาพตอนไปเจอตัวนายนิพนธ์ด้วยวัยหกสิบห้าปีลองดูภาพหน่อยฮะที่จะไปจับสึก
อืม
ไง จะจะกลับยังไง
นั่ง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 หลังจับ นั่งนั่ง
มันไม่มีอำนาจมันไม่มีอำนาจในการสึกหรือการบวช
มี
ใจใจของเขาเป็น
เจ้าคณะปกครอง
ท่านสวดท่านสวดปฏิโมกข์ได้ไหม
ทำไม่เกี่ยวกับปฏิโมกข์ได้ไหม
มันเกี่ยวสิถ้าเขามีความรู้อะปรริญญาห้าเปล่าผมเนี่ยเราปรริญญาห้า
น้อยกว่าผม
ท่านจะเรียนอะไรก็แล้วแต่
อ้าวไปอย่างนี้อีก
ผมมันปรริญญาอะไรก็แล้วแต่มันคนละนิกาย
ไง
ท่านต้องเอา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 พระธรรมยุทธ์มาคุย
แต่แล้วท่านทำไมไม่ไม่หากินในถิ่นธรรมยุทธ์มาหากินทั่วประชาชนทั่วไปได้ไง
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศไทยมีธรรมยุทธ์เขาเขาสามารถบิณฑบาตได้ทั่วประเทศ
ไอ้ท่านเอ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่เกี่ยว
บิณฑบาตต้องใกล้วัดตัวเองพอสมควรไม่ใช่บินโลกเอาแบบท่านนี้
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะเขาถามว่าทำไมไม่หากินแถวๆวัดตัวเองคือความโชคร้ายเลยคืออะไรไหมฮะ
เขต
ประเด็นคือทำอะไรไอ้หมอนี่ไม่ได้ดูภาพตอนจับสึกเนี่ยฮะตาลุงนิพนธ์คนนี้มันเถียงคอเป็นเอ็นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวโดนข้อหาก็คือก่อความเดือดร้อนรำคาญปรับหนึ่งร้อยบาทมีภาพตอนนาทีสึกด้วยนะฮะเดี๋ยวลองให้ดูหน่อยที่จะต้องสุดท้ายโดนจับสึกในที่สุดและใครจะนึกทันทีที่โดนจับสึกคุณผู้ชมฮะเปลี่ยนชุดใหม่ใส่ชุดขาวและล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นไปเดินอยู่แถวเพชรบุรีสิบเก้าใช่ไหม
อ่าก็คือไอ้ภาพเนี่ยเพชรบุรีสิบเก้าคือตอนเขาจับสึกเมื่อวานนี้วันนี้เองเนี่ยเขาไปปรากฏตัวอยู่ที่นนทบุรีฮะแถวแถวตลาดบางบัวทองฮะขับรถกระบะคันนี้ไปแล้วก็มีการเอาเงินเอาลักษณะคือเอาบาทไปเดินเรี่ยรายกับชาวบ้านนะนี่
ลองดูภาพมุมอื่นๆหน่อยนะฮะและดูลักษณะการเดินและคนก็สงสารอีก นี่ฮะ
ไหว้เขาด้วยนะ
การเดินเนี่ยเหมือนเดิมเลย ดูนะฮะ คือจะต้องเอียงตัวไปข้างหน้าก้มโค้งขายกโยหน่อยเนี่ยนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นและในโลกโซเชียลนี่เสียดายอันนี้เขาไม่ได้เอาคลิปแบบเอาดนตรีใส่ดูท่าเดินลองเทียบกับตอนใส่จีวรเหลืองหน่อยเอาขึ้นมาชนกันสองจอล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องนี้คุณผู้ชมครับหลายคนก็บอกเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วเหรอแถวตลาดบางบัวทองวันนี้ทีมข่าวไปเจอกับคุณณัฐวุฒิเป็นพ่อค้าขายผลไม้บอกกับเราเลยว่าเห็นตาลุงนิพนธ์คุณผู้ชมฮะออกมาตั้งแต่ตอนเช้าและที่สำคัญคือมารอคนใส่บาตรหากินแบบนี้ประเด็นก็คือว่าวันนี้คนที่เห็นบางคนจำได้แต่ส่วนใหญ่คนที่ให้สตังค์จำไม่ได้แล้วสงสารก็ยังให้เงินมีเสียงคุณณัฐวุฒินะฮะเป็นพ่อค้าขายผลไม้
แบบเดินมาจากวินนะครับแล้วก็เดินแล้วก็มาเปิดวิทยุมาเปิดมาเรี่ยไรเงินนะครับ
เสียงเสียงเสียงดังไหมเปิด
เสียงดังลั่นตลาดเลยครับ
อืมเขามาใครพี่คนเดียว
แล้วก็ มาคนเดียวครับขับรถยนต์มาครับ
อืม แล้ว สภาพเขาเป็นเป็นยังไงพี่
วันนี้วันนี้ใส่ใส่ชุดขาวครับเพราะว่าโดนเมื่อวานโดนจับน่าจะโดนจับสึกตั้งแต่เมื่อวานครับ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้ต้องพึ่งทางด้านทนายโป้งนะฮะสสเขตเจ็ดจังหวัดนนทบุรีคุณเกียรติคุณต้นยางยืนยันว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดบางบัวทองเห็นตาลุงนิพนธ์อีกแล้วประสานไปยังผู้กำกับบางบัวทองนะครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้ต้องเปลี่ยนข้อหาแล้วเพราะก่อนอื่นเลยตอนที่โดนจับสึกเนี่ยก่อความเดือดร้อนรำคาญร้อยเดียวไม่สาสมฮะข้อหาใหม่เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องพระราชบัญญัติเรี่ยรายโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้จะหนักขึ้นจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินสองร้อยแล้วกรณีถ้าสมมติไปขู่คนที่ไม่ให้สตังค์อันนี้จะโดนข่มขู่คุกคามอีกซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทใครเจอให้แจ้งตำรวจได้เลยแล้วถ้าไม่ให้เงินโดนตาลุงขู่ให้แจ้งจับข่มขู่คุกคาม
คนพิการเนี่ยมาเดินเรี่ยรายนะครับก็เป็นที่ผิดสังเกตพ่อค้าแม่ขายก็ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ส่งกันมามากมายนะครับผมก็ได้ประสานไปยังท่านพันตำรวจพฤกษ์จำรูญศาสตร์ผู้กำกับสภ.บางบัวทองนะฮะก็ได้มีการพูดคุยกันท่านก็บอกว่าท่านก็เพิ่งได้รับข่าวสารเหมือนกัน แล้วก็ทันทีก็ได้ มอบหมายส่งให้สายตรวจลงพื้นที่ทันทีแต่พอ
คุณผู้ชมครับแต่บังเอิญว่าวันนี้เราไม่เจอคุณผู้ชมดูลักษณะนะใช้ผ้าก๊อซปิดตาทำเหมือนตาบอดแล้วก็แขวนบาตรถือไม้ค้ำยันอย่างที่บอกจะก้งโค้งนิดนึงนะฮะเหมือนขาพิการแล้วก็เดินแอนหน้าแอนหลังกลับมาตรงนี้ล่าสุดวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเมื่อกี้นี้แถวตลาดบางบัวทองเขามาแต่เช้ามาคู่กับรถกระบะของเขาวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ฮะกล้องวงจรปิดมาแต่เช้าจริงๆเหมือนมาบิณฑบาตเลยฮะตีห้ายี่สิบห้านาทีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้เห็นรถกระบะของเขานี่แหละ
นี่
ขับมาแล้วเหมือนมีลักษณะก็คือขับมาแถวแถวตลาดก่อนมาแถวแถวร้านสะดวกซื้อเจ้าตัวเองมีการขับเก๋งเข้ามาแล้วก็มีการมาจอดไว้ข้างทางตรงจุดนี้ก่อนหลังจากนั้นนะคุณผู้ชม
แป๊บหนึ่งนะฝากคุณผู้ชมด้วยกระบะสีเงินบอใบไม้สอฤษีสาม เก้าหนึ่งหก กาญจนบุรีนะฮะคันหากินกับการแซงพิการอ่าต่อมา
หลังจากนั้นกล้องวงจรปิดตัวที่สองก็จะบันทึกภาพเอาไว้ตอนประมาณสัก แปดโมงสามสิบเก้า นาทีหลังจากที่เขาจอดรถเขารู้แล้วว่าทำเลตรงจุดนี้ก็คือบางบัวทองเจ้าตัวก็ลงมาแล้วฮะ
นี่
ก่อนจะมีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้มีการไปแวะร้านสะดวกซื้อเห็นบอกเข้าไปในร้านสะดวกซื้ออยู่แป๊บนึงก็ถือไม้ค้ำเข้าไปแต่เหมือนเปลี่ยนใจไม่เข้าแล้วเข้ามาแป๊บแล้วก็เดินย้อนกลับไปพอย้อนกลับไปก็น่าจะไปปรากฏตามคลิปภาพต่างๆที่เราเห็นในโลกออนไลน์จนสุดท้ายเขาเดินอยู่จนถึง แปดโมงสี่สิบ นาทีจะเห็นว่าตัวของ
นี่ สังเกตไหมครับว่าคนเนี่ยมองและเห็นสภาพแล้วเหมือนจำได้อะในเซเว่นเนี่ยนะฮะจริงๆไม่ได้พิการใช่ไหมแต่เป็นการแซงทำแล้วเพราะฉะนั้นจากเมื่อวานนี้ที่โดนจับสึกหลวงพ่อพยอมก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นสันดานแล้วนะฮะหลวงพ่อพยอมกัลยาโนบอกว่าคนประเภทนี้ดื้อด้านไร้ยางอายเตือนก็ไม่ฟังพฤติกรรมแบบนี้คือแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็เป็นสันดานครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือมันต้องโดนข้อหาหนักเช่นข่มขู่คุกคามอย่างที่ทนายโป้งบอกเดี๋ยวเอาภาพตอนเขาเดินในเซเว่นหน่อยก็ได้มาเป็นหลักฐานใหม่ที่เราได้มาจะเห็นเลยว่าวันนี้ตอนที่ทางตำรวจบางบัวทองฝากตามตาลุงนิพนธ์ด้วยนะฮะและฟังหลวงพ่อบอกนี่คือสันดานหากิน
ใช่เพราะขับรถได้อะ
ไปบ้านเมืองเราจะเต็มไปด้วยคนขี้ขอ นานาแบบ หลายๆวิธี แล้วเราก็จะเสียทรัพย์ ไปกับคนเจ้าเล่ห์ สร้างความเป็นคนพิการสร้างความเป็นคนน่าสงสาร แต่ขับรถได้นะ เออ ก็ต้อง ใครควรหน่อยนะโยม